ครับสวัสดีครับวันนี้ซับโพไพแท็กเตอร์นะครับโดยกับผมช่างยูอนุพงษ์โพไพพามาชมสินค้าตัวใหม่ครับเป็นรถไถคูโบต้า M6040SU นะครับคันนี้เป็นรถจดทะเบียนปี 54 ครับชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ 4,123 ชั่วโมงนะครับคันนี้ได้อุปกรณ์ 2 ชิ้นครับได้เป็นดันดินหน้าแล้วก็ผานพวนนะครับผานพวนเป็น DH246 นะครับได้อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะครับสำหรับเครื่องเกียร์คันนี้ไม่แกะนะครับเครื่องคลัตช์ไม่เคยแกะเกียร์ไม่เคยแกะนะครับรถสวยพร้อมใช้นะครับเอกสารพร้อมโอนสำหรับราคาคันนี้อยู่ที่ 429,000 บาทนะครับ 429,000 บาท ราคานี้รวมส่งฟรี 300 กิโลเมตรแรกนะครับถ้าเกิน 300 กิโลเมตรแรกไปก็คิดกิโลละ 30 บาทคิดขาเดียวนะครับ ครับพามาชมรอบคันคันนี้กันนะครับพามาชมบรรยากาศช่วงเย็นๆกลางทุ่งนานะครับสำหรับท่านใดสนใจรถนะครับโทรมาได้ที่เบอร์ 062-495-5957 นะครับหรือติดตามทางช่อง YouTube Facebook ของอนุพงษ์โพไพหรือติดตามทางช่อง YouTube Facebook ของซับโพไพแท็กเตอร์ได้นะครับพามาชมรอบคันครับ เป็นรถแท็กเตอร์คูโบต้า M6040SU นะครับคันนี้เป็นรถจดทะเบียนปี 54ขนาดเครื่องยนต์4สูบครับคันนี้เครื่องเกียร์ดีเลี่ยมพร้อมนะครับได้อุปกรณ์2ชิ้นด้านหน้าและผานพวน เดี๋ยวจะพามาชมวิดีโอการทำงานของรถไถคันนี้กันนะครับตอนนี้กำลังพาชมวิดีโอการทำงานของรถไถ M6040SU คันนี้นะครับคันนี้เป็นรถจดทะเบียนปี 54 ครับได้อุปกรณ์2ชิ้นเล่มของเครื่องเกียร์ดีไม่เคยแกะสำหรับราคาอยู่ที่ 409,000 บาทนะครับ 429,000 บาทท่านใดสนใจโทร 062-495-5957 นะครับ 062-495-5957 หรือติดตามทางช่อง YouTube Facebook ของอนุพงษ์โพไพทางช่อง YouTube Facebook ของซับโพไพแท็กเตอร์ได้นะครับ ครับ ครับเมื่อกี้เป็นการทดสอบประสิทธิภาพนะครับ เป็นการ วิดีโอการทำงานนะครับของรถไถคูโบต้า M6040SU คันนี้ ครับย้ำอีกทีครับคันนี้เป็นรถคูโบต้า M6040SU นะครับ รถทะเบียนปี 54 ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ 4,123 ชั่วโมงนะครับ คันปีนี้เป็นเครื่องยนต์ 4 สูบนะครับ Direct Injection ได้อุปกรณ์ 2 ชิ้นครับ ได้ผานดันดินหน้าแล้วก็ผานพรวน 6 นะครับ 246 เป็นของอุปกรณ์ตาช้างทั้งหมดนะครับ สำหรับคันนี้ราคาย้ำอีกทีหนึ่งเป็นราคาอยู่ที่ 429,000 บาท 429,000 บาท ราคานี้รวมส่งฟรี 300 กิโลเมตรแรกนะครับ ท่านใดสนใจโทร 062-4955957 นะครับ หรือติดตามทางช่อง YouTube Facebook ของ อนุพงษ์โพไพนะครับ หรือว่าทางช่อง YouTube Facebook ของซับโพไพแท็กเตอร์นะครับ หรือท่านใดจะมาทดลองขับรถคันนี้ ก็เชิญได้ที่บ้านโพชัยครับตำบลโพชัยอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม โดยกับผมช่างยูนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ อย่าลืมนะครับ รถไถคูโบต้ารถเกี่ยวคูโบต้าถูกและดีที่นี่ที่เดียวครับ โดยกับผมช่างยูอนุพงษ์โพไพขอบคุณทุกท่านครับ